งั้นเธอรักเราได้ไหม
พาย
ว่าไงล่ะฟาร์ม เธอรักเราหรือเปล่า
โอ้ยเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
อีกอย่างนะ ฟาร์มยังทำตามที่เราบอกทุกอย่างด้วย ซื่อสัตย์กับเราเหมือนลูกหมาเลย
พายรักเธอนะ
จ้ะ เราก็รักเธอ เลิกกัน
พาย เลิกกันก็ได้เฮ้ยขวดน้ำมันพายนี่
เออดิ
เราไม่ได้โกหกเตตันอ่ะเป็นคนจ่ายตังค์
นายกับตาตั้นเป็นคนซื้อมาใช่ไหม
ไม่ใช่เราไม่ได้ซื้อเราอ่ะเป็นคนกดสั่งแต่เตตันอ่ะจ่ายตังค์
แล้วไอ้ขวดเนี้ยมันใช้ไงพัตเตอร์
มันต้องสลัดใส่คนที่ชอบอ่ะแล้วเขาก็จะรักเราแบบรักสุดหัวใจเลยสั่งให้ทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่างแม่เพื่อนก็ไม่ได้โกหก
ดูไม่ออกเหรอว่าพัตเตอร์โกหกอ่ะ ถ้านายแน่จริงอ่ะ ก็พิสูจน์เลย
นายกลัวจะหลงรักฟาร์มเหรอ แค่คิดก็ฟินละ
ในที่สุดความฝันเราก็เป็นจริง ฉันได้เป็นแฟนกับผู้ชายที่หล่อที่สุดในโรงเรียน ผู้ชายที่หล่อที่สุดในโรงเรียนเนี่ยเป็นของคุณแล้วนะ แต่ขอโทษนะเราไม่อยากเป็นเมียนายอ่ะพัตเตอร์ไอ้ทรยศไอ้ทำเราเสียใจนะเออเราเสียใจอยู่
แก ไอ้ฟ้ามันบอกเพื่ออะไรวะ
มันต้องการให้คนง้อเหรอ
จะไม่มีใครสนใจเราจริงๆเลยเหรอจะรู้ไปแล้วนะเราเสียใจ
แล้วจะไปหรือยังอะ
โจ้ยเราไปก็ได้
เธอไปล่าผู้ชายหว่านเสน่ห์ใส่ใครก็ได้สักคน แล้วก็ปั่นหัวมันให้มันรัก ยอมเป็นแฟนกับเธอให้ได้ แล้วเธอก็บอกเลิกมันซะ
แต่เราไม่อยากทำแบบนั้นอะมาวิน
เธอต้องทำ ไม่งั้นฉันจะปล่อยคลิปเธอ
เสียใจว่ะไม่มีใครเข้าใจเราเลยทำไมไม่มีใครยังง้อเลยเหรอวะ รู้สึกเสียใจชะมัดเลย โดนหักหลังเราวิ่งหนีออกมาไม่มีใครตามเรามาเลยว่ะ
คนบ้าเลยงอนเสียใจก็ต้องบ่นให้โลกรู้ด้วย ต้องง้ออย่างนี้เหรอหึก็ดี เข้าทางเราเลย
โอ้ยเสียใจเว้ยไม่มีใครสนใจเลย
ฟาร์มเป็นอะไรเหรอ
เอ้าพาย
เธอเป็นอะไรเหรอ เสียใจอะไรอยู่ใช่ไหม
ฮะ นี่เธอรู้ได้ไงเนี่ย
พูดดังขนาดนี้ ตะโกนเสียใจเสียใจ ใครไม่รู้ก็บ้าแล้ว
ใช่เราเสียใจแล้วเธออยากรู้ไหมล่ะเราเสียใจเพราะอะไร
เออ งั้นเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือเราอะเสียใจเสียใจมากเลยอะ
เห็นอยู่ว่าเสียใจ แล้วเสียใจเรื่องอะไรเหรอ
ก็เพื่อนที่เราไว้ใจอะมันโกหกเรามันหลอกเรามาตลอด
หรอ เพื่อนโกหกเหรอ น่าสงสารเนาะ
ใช่แล้วทุกคนก็มองเราเหมือนเราเป็นคนโง่อะ
นายไม่ได้เหมือนคนโง่หรอกฟาร์ม นายอะโง่จริงๆ
แล้วทุกคนอะก็ไม่เข้าใจความรู้สึกเราเลยว่าเราเสียใจไม่มีใครรับฟังเราด้วยซ้ำ
แกเสียใจตะโกนดังขนาดเนี้ยเขาได้ยินหมดแล้ว แต่เขาอะไม่อยากยุ่งกับแกต่างหาก
พายต้องมีแค่เธอคนเดียวนี่แหละที่รับฟังเรา
เราฟังที่เธอพูดทุกอย่างอะเพราะเราสงสารเธอ
ทำไมเธอถึงสงสารเราอะ
เราเห็นเธอน่าสงสารอะเหมือนลูกหมาตัวน้อยๆที่เรียกร้องความสนใจ เอะอะโวยวายเหมือนเด็กๆ น่ารักดีเราชอบ
ฮะนี่เธอชอบเราเหรอ
ใช่ เราชอบเธอ เธอเหมือนลูกหมาตาดำๆ เราเข้าใจเธอทุกอย่างเลย
เธอดูเป็นคนดีจังเลยพายน่ารักมากเลยอะ
เราน่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะ งั้นเธอรักเราได้ไหม
พาย
ว่าไงล่ะฟาร์ม เธอรักเราหรือเปล่า
โอ้ยเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ความรักมันก็เป็นอย่างนี้แหละ จะชักช้าไปทำไม
เฮ้ยเธอนี่น่ารักจังเลยอ่ะพาย
แล้วสรุปเป็นไง เธอรักเราหรือเปล่า
ก็รักสิแต่เราไม่ค่อยเข้าใจอ่ะว่ารักคืออะไรเอาไปว่าเรารักเธอนะ
ก็ได้ เดี๋ยวเราจะสอนให้ว่ารักคืออะไร แล้วเธอก็ต้องทำตามที่เราบอกนะ
ได้ดิเดี๋ยวทำตามที่เธอบอกเอง
เธอต้องทำตามที่เราบอกทุกอย่าง เพราะความรักคือความซื่อสัตย์ เปรียบเหมือนลูกหมาที่ซื่อสัตย์กับเจ้าของเข้าใจไหม
เออแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะแต่เราจะพยายามให้เข้าใจนะ
ดีมาก เธอจำไว้นะ ว่าความรักอะคือความซื่อสัตย์ที่ลูกหมามีให้กับเจ้าของแค่นี้ก็พอ เธอทำได้ไหม เธอต้องทำให้ได้นะ
เออทำได้อยู่แล้ว
ไหนลองทำท่าลูกหมาสิ ที่มันแหะๆอะ
อย่างนี้หรือเปล่า
ดีมาก ทำที่เราบอกแบบเนี้ย เรารักเธอเลย ไอ้ลูกหมาเด้งของฉัน
ความรักเป็นแบบนี้เหรอแล้วว่ามันดูแปลกๆนะ
ความรักมันก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่แปลกหรอก เธอไม่เคยมีความรักมาก่อนนี่ อย่าอวดฉลาดไปหน่อยเลย เธอต้องทำตามที่ฉันบอกเข้าใจไหม
แล้วแบบนี้เรารักกันแล้วเป็นแฟนกันเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ เราอนุญาตให้เธอรักเราได้ แล้วก็อนุญาตให้เธอเป็นแฟนเราได้ด้วย
ขอบใจเธอมากเลยนะพาย
แบบนี้ไม่ใช่นะฟาร์ม เธอต้องบอกว่าขอบคุณสิ แล้วก็ต้องยกมือไหว้เราด้วย
ฮะต้องทำแบบนั้นด้วยเหรอ
ใช่สิ เพราะเราเป็นเจ้าของเธอ เธอเป็นคนที่เรารัก เราก็ต้องทำแบบนั้นสิ
ได้สิขอบคุณครับ
ดีมาก ซื่อสัตย์มาก ไอ้ลูกหมาของฉัน
เรารู้สึกดีมากเลยพายรู้สึกเหมือนได้รับความรักเลย
เห็นไหม นี่แหละความรักที่ถูกต้อง จงจดจำไว้ที่สมองนะ เธอต้องจำไว้นะ เราจะไม่โง่เข้าใจไหมจ๊ะที่รัก เธอต้องจดจำไว้ในสมอง ว่าเธอรักฉันนะจ๊ะที่รัก
โอเคจ้ะพายเราอาจจะจดจำไว้ในสมองเรารักเธอ
และเธอต้องไม่โง่นะ ต้องทำตามที่ฉันบอก เพราะคนเป็นแฟนกันอะเขาทำกันแบบนี้
โอเคจ้ะเราจะไม่โง่เราทำตามเธอทุกอย่างเลยนะ
ดีมากไปกันเถอะที่รัก อ่ะ หลังนี้ให้เธอควงแขนเราได้นะ
เหรอนี่ให้เราควงแขนเหรอเราดีใจมากเลยนะงั้นเราควงนะ
อืม เมื่อกี้เราสอนว่าอะไรนะ
อ๋อขอบคุณครับ
ดีมาก ฉันสอนยังไงก็ต้องจำแบบนั้นนะ
เราเราจะไม่โง่
ดีมาก เชื่องดีจัง
อาวินดูนี่สิ
โอ้โหควงแขนกันด้วยทั้งสองคนเป็นอะไรกันเหรอ
เรากับพายอ่ะเป็นแฟนกันเว้ย
นี่ฟาร์มแฟนเรา เราทำให้ฟาร์มรักเราแล้วนะ
เหรอดีจังทั้งสองคนเป็นแฟนกันเหรอสุดยอดไปเลยฟาร์ม
ใช่เจ๋งใช่ไหมล่ะพายอ่ะคือคนที่เรารักที่สุดเราอ่ะทำตามพายทุกอย่างเลยนะ
ใช่ ฟาร์มตกหลุมรักเราหัวปักหัวปั๊มงงหัวไม่ขึ้นเลย อีกอย่างนะ ฟาร์มยังทำตามที่เราบอกทุกอย่างด้วย ซื่อสัตย์กับเราเหมือนลูกหมาเลย
งั้นโชว์ให้เราดูหน่อยสิเราอยากเห็น
โชว์ให้ดู
ก็แค่อยากรู้ไงว่ารักกันจริงๆหรือเปล่าหรือแค่สร้างภาพตบตาเพื่อน
เราสองคนรักกันเว้ย
ใช่เราอนุญาตให้ฟาร์มเป็นแฟนเราเองแหละ
แต่แล้วไม่ก็เชื่อไงพายเธอลองแสดงให้เราดูหน่อยสิว่าฟาร์มรักเธอจริงฉันถึงจะเชื่อช่วยดูหน่อยดิไปยืนบนหน้ากระดานโน่น
ไอ้บ้ามาวินโรคจิต มันคิดจะทำอะไรของมันอีกอะเนี่ย ก็ได้ เดี๋ยวฉันช่วยดูหน้าชั้นเรียนเลย
เอาเลยโชว์ความรักของพวกเธอสองคนเลยฉันอยากเห็นการแสดง
ได้ดิเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าเราอะรักพาย
นายนี่สุดยอดจริงๆเลยฟาร์ม
แล้วนายอยากเห็นอะไรล่ะมาวิน
อยากเห็นความรัก
โอ๊ยสบายแค่นี้เองพายเรารักเธอนะ
เราก็รักเธอเหมือนกันนะฟาร์ม
เป็นไงล่ะ
สุดยอดไปเลยว่ะฟาร์มเอาอีกโชว์ความรักให้เราดูอีก
พายเรารักเธอคนเดียวนะเรารักเธอหัวใจเลย
ก็ดีจ้ะ
พายเธอพูดแค่นี้เองเหรอ
ใช่จ้ะฟาร์ม เรารักเธอคนเดียวรักสุดหัวใจเลย ไม่มีใครมาพรากความรักที่เรามีให้เธอได้
สุดยอดสุดยอดไปเลยพายอย่างกระดูน้ำคอนน้ำเน่าเลย
แล้วก็เหมือนกันความรักที่เรามีให้เธอมากกว่าน้ำทะเลอีก
แต่เรามากกว่านะ มากกว่าดวงดาวบนฟ้าในเวลาค่ำคืน ก็ยังมีความรักที่เป็นแสงนำทาง ส่องสว่างยิ่งกว่าแสงดวงดาวใดๆ
เออแบบนี้แหละสุดยอดทั้งคู่เลย
นี่แหละความรักเราเพิ่งเข้าใจเอง
ฟาร์ม แกนี่มันโง่จริงๆเลย ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าแกเป็นแค่ตัวตลกอะโคตรจะโง่
เราเห็นในทีวีอ่ะคู่รักเขาชอบเต้นกันพวกเธอลองพิสูจน์ความรักสิเต้นให้ฉันดูหน่อย
ได้ดิเราเต้นได้นิดหน่อยเดี๋ยวจะลองเต้นดู
ฟาร์ม แกนี่มันโดนไอมาวินจูงจมูกนะ โง่จริงๆเลยอะ
พายเธอลองเต้นรำดูสิ
ได้ เดี๋ยวเราจะเต้นกับฟาร์ม เหมือนพระเอกกับนางเอกในทีวีเลย
ได้โชว์ความรักของพวกเธอให้เต็มที่เลย ชอบ ฉันชอบมาก เต้นอีก เต้นอีก
พายรักเธอนะ
จ้ะเราก็รักเธอ
เอออย่างนั้นแหละเต้นรำกันบอกรักกันแบบนั้นแหละ
พายเรารักเธอคนเดียวเราไม่รักใครอีกแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลยฟาร์มรักเธอคนเดียวด้วย
เรารักเธอที่สุดในโลกเลยนะ
สุดยอดเลยว่ะคู่รักคู่นี้
เอ้ามาวินไม่ถ่ายคลิปเหรอ
เอาก็เราอยากถ่ายอ่ะ คู่รักระดับโลกเต้นนำกันเราอยากเก็บความรักเนี้ยของพวกเธอไว้ แล้วเราก็อยากเห็นความเสียใจ <laughs>
เสียใจเสียใจแล้ววะ
พาย
ฟาร์มเราไม่รักเธอแล้วเลิกกันเถอะเธอมันดีเกินไป
ฮะ พาย
เราเลิกกันเถอะตั้งแต่ตอนนี้
พาย
ตกใจใช่ไหมล่ะเสียใจสิอยากร้องก็ร้องออกมาเลย
เอาเลยฟาร์มอกหักแล้วไงต่อร้องไห้ฟงไฟดิ
เลิกกัน
พาย เลิกกันก็ได้ ดีใจมากนะได้รักเธอได้เป็นแฟนกับเธอ สนุกดีว่ะ
เออ
วันหลังอะเล่นกับความรักใหม่นะสนุกดี
ฟาร์มนี่นายไม่เสียใจบ้างเหรอ
ทำไมทำไมต้องเสียใจด้วยเราไม่เข้าใจ
ก็เพราะเธอรักเราไงฟาร์มเราเป็นแฟนกันแล้วตอนเนี้ยเราบอกเลิกเธอเธอก็ต้องรู้สึกอกหักสิ
เอ้าแล้วต้องอกหักด้วยเหรอแล้วเราต้องทำยังไง
ฟาร์มนายต้องอกหักร้องไห้เสียใจที่สุดในชีวิตเพราะนายถูกทิ้งนายต้องร้องไห้ด้วย
อ๋อแบบนั้นน่ะเหรอเราจะรู้ได้ไงว่ารักสุดหัวใจอ่ะมันเป็นยังไง
รักมากกว่าสิ่งอื่นใดไง
อ๋อถ้าคิดแบบนั้นอ่ะคงเข้าใจได้ถ้าเรารักหมามากกว่าเธอแล้วหมาเราหายไปเราคงต้องเสียใจใช่ไหมล่ะ ถ้าเทียบความรักที่เรารักหมากับความรักที่เรามีให้เธอเรารักหมาที่บ้านมากกว่าว่ะ
โหอะไรวะ
แบบเธออะเราคิดว่ารักแบบเพื่อนอะขอบใจนะที่รักกันอะเราเข้าใจความรักแบบแฟนแต่เราเองคงจะโง่มั้งไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยอินแต่วันหลังอะค่อยเล่นเป็นแฟนกันอีกนะสนุกดี
พาย
อ๋อ ลืมไปอ่ะเราต้องมีเรื่องที่ทำเราไปก่อนนะ มาวินทำไมทำหน้าจริงจังไม่ได้ฉันไปก่อนนะ
มาวิน
พาย
ทุกคนเราขอโทษนะแต่เราสาบานนะเราไม่เคยใช้
แน่นะพอตเตอร์ ดูหน้านายแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
นี่เราพูดจริงนะเธอลองมองตาเราสิ
ไหน
โอ้ยตบเราทำไมเนี่ย
นายไม่ได้โกหกแต่นายอะลามก
เรารู้ได้ไงว่าเราลามก
ก็หน้าตายนะพอตเตอร์มันฟ้อง
ใช่ หน้าตาดูไม่โกหกจริงๆแต่ดูออกไปทางลามกมากกว่า
อะไรวะรู้ได้ไงเนี่ยแล้วก็แค่ผู้ชายธรรมดาคนนึง
ใช่แหละ ผู้ชายธรรมดาก็ลามกอย่างนี้แหละ แต่ว่าแต่นายใช้น้ำมันพรายกับใครบ้าง
ยังอ่ะยังไม่เคยใช้กับใครเลย
โกหก
โอเค ตอนเนี้ยใช้กับใครก็ได้ได้หมดขอแค่ได้ใช้ขอให้ได้ผล
หืมพอตเตอร์นี่นายแอบใช้กับฉันหรือเปล่าไอ้ลามก
อีลามกที่สุดเลยอ่ะ คิดจะใช้กับฉันด้วยใช่ไหม
แหม
หนึ่ง
สอง
สาม
โอ้ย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 
คิดได้ไงเนี่ยฮะสมองนายเนี่ยคิดได้ยังไงจริงคิดได้ไงเนี่ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ ย
เรื่องเดี๋ยวหวานเหรอ
โอ้ ย
เออ
โอ้ย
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 รู้ปะถึงแม้นายจะใช้น้ำมันพรายใส่พวกเราอ่ะ พวกเราก็ไม่เป็นแฟนนายหรอกเว้ย
เอออืมอืม
ขอโทษขอโทษเราผิดไปแล้วยกโทษให้เราเถอะโอ้ย
ยกโทษให้ก็ได้แต่ขอจัดการนายก่อนละกัน
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โทษฐานคิดดีกับพวกเรา
โอ้ย
นี่เนี่ยนี่นี่นี่
โอ้ยโอ้ย
นี่
น้ำมันพายแล้วแล้วมันพายคืออะไรวะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่อะไร
ไม่มีอะไรได้ไง หน้าตานายมีพิรุธนะ
พายเธอรักเรามากไหม
รักสิ เรารักเธอที่สุดในโลกเลย เพื่อนเก่า ผู้หญิงหรือผู้ชายหรอ
ก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมีตั้งหลายคนเลย
มีผู้หญิงด้วยเหรอ แล้วผู้หญิงน่ารักไหมอะ
แล้วก็มีสวยขึ้นเยอะด้วย
ออสการ์เธอฟังเราก่อนนะ เรามีอะไรจะบอกเธอหลายอย่างเลย แต่เรายังไม่สามารถบอกเธอได้ตอนเนี้ย